คันไดโนเสาร์เลย
โนเสาล่า
สวัสดีครับ
เอา
โอ้
มึงก็มานิ่ม
คือเยอะเด้อ
ใจเย็นว่าแบบใจเย็นเนี่ยหนึ่งสองสวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในรายการครัวอัปปี โอเคครับผมวันนี้มีเมนูมาทำกับเพื่อนๆนะครับ ก็คือเมนู อย่างนะ
อึ่งล้าน้ำแดง
อึ่งร้าน้ำแดงนะครับผม
มันแปลว่าอย่างมันมาความหมายอย่างไปจังไหนมาเนี่ย
ก็คือเขาเอาอึ่งเนี่ยคืออึ่งล้าก็คืออึ่ง
ปลาแดกอึ่ง
ปลาแดกอึ่ง
เอ้ย
ก็เลยเอิ้นอึ่งล่าไหม
อ๋อ
เป็นอึ่งล่า
อ๋อ
คันไดโนเสาร์เลย
โนเสาล่า โนเสาล่าโนเสาล่า
เมนูนี้เมนูที่ทิวคิดมานะครับผม
อ๋ออึ่งมันเมื่อย
เสียงว่า
มันลา ตาสิลินด้วยท่าอะไรเนอะ
อันนี้ยังเนี่ย
อะ
อันนี้ยังเนี่ย
ลิเก
โอเคแล้ว
โอ้
แต่งมาบอกโดน ลิเก
บรรยากาศทุกมื้อนี้นะครับผมพากันออกไปไต่อึ่งแล้วก็เอามากินแล้วเฮ็ดแปลกๆคือซุ่มผมนี่แหละมันยังกินไม่ได้ โอเคครับผมนี่นะทิวได้ตั้งกระทะไปแล้วนะครับผม
ทอดครับ
เอาอึ่งลงนะครับผม
เราไม่เคยได้ยินเลยนี่ไม่เคยได้ยินเลยไม่เคยหูจักเลยเป็นคนอีสานคักๆกันเนี่ย
กูก็บ่ฮู้จักเคลื่อน
ก็คิดว่ามันจะกินได้เบิ่งจากวัตถุดิบแล้ว
เมนูนี้กินได้นะครับผมแม่นบ่
ไม่รู้ อาจารย์เคยกินไปเนี่ย
เคยกินแต่ว่าไม่เคยเห็นกินแบบนี้กิน ก็คือเอาแค่ไปทอดแล้วก็มากินกับเขาซื่อ
ก็นี่แหม่เมนูนี่เลยแหม่
เมนูบ่เคย
อ๋อทุกคนเปิดซิง
ก็คือ แมน กะซิมพร้อมกันนี่แหละ
ผมเปิด
เออเหมือนจริงเหรอ
ก็ได้เปิดป่ะเมื่อคืน
โอ้โห
ตลาดรักเศร้าไอ้เหี้ยที่รถเก๋งอ่ะ
ถ้าจะกูซื้อต่อ
เอา
อ๋อซื้อรถเก๋ง
เอาเข้าใจแล้ว
พอทอดแล้วนะครับผม อึ่งไม่ได้มันถอดแล้วมันใครไหม
ตัวนี้เป็นแตกใช่ไหม
เอาอึ้งใครเสีย
บัวอึ่งมันคว่ำขึ้นอ่ะ
ที่โบเบิ่งไว้เด้อ
กูได้ เออ
นิสัยแบบนี้
มันตัดออก
เอา แต่ว่าของมันนี่จามไอสันดังก็เอาได้คือขี้โมกเอา
เออ เออจะเป็นคนแมงยังว่ารอเดี๋ยว
อู้ธรรมดา
มันเป็นผู้ตัดเองแต่ว่าชามมันเถอะ
เออจะว่าของ
ก่อนจะว่าเป็นอึ่งเป็นยังมาก่อน
โอ้ก่อนที่มาเป็นเรื่องสมัยบ้านกูเนี่ยมันเป็นเรื่องมาก่อน เรื่องหูมันเนี่ยหูเรื่องเลยดิหูมันใหญ่นะหูเรื่องบ่ได้ฟันพ่อใหญ่นั่นแล้วซื้ออำ บ่ได้ก็เลยเราเชิญกันมาเอาเรื่องนะเรื่องอำอำอำอึ้งเป็นอึ้งไปเลยได้อึ้งอึ้งกูได้เรื่องอึ้งตึ้งนี่แม่
ก่อนชอบเป็นอึ่งเหรอเป็นยังไงก่อน
ก้อนนี้ไม่เป็นอึ่งนี่มันเป็นแง่มาก่อน มันเป็นแง่เพราะแง่นี่มันสิเลียนไปคู่ของลึง
พ่อ หัว
พ่อแง่เขาไปหู้อันของลึงอ่ะ นี่อันนั้นพ่อแง่นึงกำลังอยู่ไปเตะกำลังไปเตะอึ่ง
แล้วยังไง
พ่อแง่แง่
พ่อแง่ไปพ่อแง่
พ่อแง่ไปเตะแง่
เอาไปหายับอื่น
บางดังมาเลยโอ้ย มันอยู่ไหม
ติดกระทะ
มาติด ติดอยู่ โอเคครับตัดเรื่องอื่นไปเมื่อกี้นะครับผมโอเคตอนนี้อึ่งเขาได้ทีแล้วกำลังขี่ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ ได้พาทินังไงว้าย เดี๋ยวกูโคห้าได้มันแต่ว่าช็อตห้าดี
อันนี้ก็คือวัตถุดิบเอ้าสำเร็จแล้ว
ต้องมาเป็นแต่เสียบอยู่ดิ
วัตถุดิบแล้ว
มันก็ติดกรอบ
กรอบป่ะ เขาคือว่ากรอบป่ะจิ๋วเขามาแห่ให้มันกรอบเป็นป่ะ
เอาแค่นี้พอ
เขามาให้มันกรอบแบบ
แมน
มีเดียม
มันนี่จอยไปดิ
งานเขาจะแห้ง
กรอบมันแข็งไปเลย
กูก็มีความรู้
คือมันถอดมึงเลยหัน
ช่วยกัน
นั่งจอย โอ้บุหรี่เลย
ก็ฟังเลยเอามาให้กองมึง
เที่ยวไปกองมึงเนี่ย
เดี๋ยวกูไปให้เอามึงก็ได้เดี๋ยวสิหอดบ่ว่าเดกับหอดมั้งเขาอยู่สู้หมออยู่เอาได้ป่ะเอาเด
ต้องนั่นแหละเห็นแล้ว
เห็นไหม
เห็นไหมมือง่ายดีได้ทุกอย่างเลย
นี่นะอึ่งของเรานะครับผมเป็นน้องอึ่งที่น่ารัก
มึงแชร์ตลอดเลย
โอ้โหบรรยากาศก็บ้างมึงเนี่ย โอเคนี่ครับน้องอึ่งที่น่ารักของเรานะครับผม
น่ารักเลย
ได้เสียชีวิตลงแล้วในกระทะของชายเดียว
มันเป็นยังตายวะตัวอึ่งช่วงนี้
กินเราลายตายก็พอมึงกันล่ะ
โอ้กูเดี๋ยวคายกูเดี๋ยวคาย
ถึงคำเตือนเลยแม่งได้หน่อยเบิ้งไว้เดี๋ยวมือ
โอ้ยได้ไงมึงกันเหรอ
เอาหรอพ่อยังหลัด
เก่งเรื่อง
เออขี้หายอยู่
ว่าไงว่าไงว่าไง
กูเพิ่มเพลงเหรอ
มีเงินมาแหล่งกูเอาใครมาขั้นออกไปจากทาง
จ้างของเลยสิ
ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนยัง
เราจะมาผัดแล้วก็ปรุงเครื่อง
ถึงขั้นตอนผัดแล้วใช่ไหมครับโอเค
มาทำไหม
ครับผมตอนนี้เราก็เตรียมวัตถุดิบที่จะผัดแล้วนะครับผมก็คือเทน้ำมันเกาถิ่มเลยนะครับผมเพราะว่ามันสีเข้มเข้มน้ำอึ่ง
นี่แหละเด็กหน่อยเบิ้งไม่ได้หลายคนอยู่
พวกเลยหน่อยมันก็เอาเลย
18 บวกเข้ามา
ที่น้ำแข็งนี่ทำมาที่
ต้องมักเกลือ
อ๋อ
มาล่ามักเกลือ
มักเกลือเพื่อให้มันบ้อนหนึ่ง
มาล่านี่เฮ็ดเขาให้เขาเฮ็ดจักปี
อันนี้เพื่อเฮ็ดพวกปีเลยประมาณเดือนหนึ่งหรือสอง
ไม่ได้ถามกูถามว่าเขาเฮ็ดจักปี ว่าทำไมไม่ได้ทายถึงอันนี้ไหมหมายถึงว่าปลาล่า
การนั่นแหละ
เขาเฮ็ดจักปี
มีเงินจะก่อนหน่อยมันก่อนนึงเลย
แล้วก็ออกจากช่างไปซะ
เอ้ย
ตอนนี้เอาเครื่องเทศลงนะครับผมเครื่องเทศเขามีอย่างไรเดียว
พริกแล้วก็พริกกระเทียมพริกแกง
ลงมือแม่เครื่องเทศ
กูให้อีกสองก่อนเนาะ
มึงรวยอะไรก็ไม่ใช่
เออเวียงเหรียญมุกสีเวียงคุณ
มาโอเคแล้วคุเลคุเลนะครับผม การทำอาหารของคนนะครับผมว่าเกิดมาจากสักราชเลยมันดำเนินเรื่องมากในการทำอาหารของคน
การเฮ็ดอาหารเอาสมัยตะกี้นี่มันสินั่นดิการเฮ็ดอาหารนี่คนสมัยตะกี้มันบ่มีหยังหรอกมันบ่มีนั่นมันได้เนื้อได้หยังมันก็มากินสดๆเลยไฟขังหยังนี่บ่มีมันเอาไปตากแดดตากแดดพ่อยมันแบบคันมันค้างขึ้นมันก็สิกินแห้ง คันมันจะกินแบบสดน้ำมันก็เอาไปแช่น้ำอยู่ในหุบเขา
เอาบ่
กูเอาเงินสองก้อนจ้างกูออกไปเลย ได้มากเลย
ตอนนี้
วัตถุดิบหลัก
วัตถุดิบหลักนะครับผมเป็นน้องอึ่งผู้น่ารักของเรานะครับผมมาน้องอึ่งลงมันสิกินได้อยู่เด็คิดว่าตอนนี้ก็คือแบบล้อใส่น้ำแดงครับใส่ผักโคนาเนาะเพื่อน
กินได้อยู่ได้กินเท่า
กินหอมมากนะครับท่านผู้ฟังอยากให้กล่องไม่ระบบแบบกินได้ว่ะเวลากูเฮ็ดอีหยังกูให้อยากให้ก็จะกินน้ำแม่
เขาเรียกว่าทายคลิปขี่ลงไปแล้วเขาเบิ่งเดี๋ยวมัน
เราไม่ได้เบิ่งมึงไปเบิ่งแค่อยากขี่อันนี้เป็นคีย์เวิร์ดเลยเนาะ
อันนี้เป็นน้ำองุ่นแดงนะครับ เรามารู้กันว่ามันจะชิมได้ไหม
เรามารู้กัน
มารู้กันไม่รู้ว่าพอทำไมไม่ได้
เดี๋ยว
เอาเรา
เอาไปสู่
อยากมันตัดเราบอกมันคือแกงส้มสะตออึ้ง
จะได้สดน้ำแต่ต่อนี่กันว่าซุปมันกินอะไรบ้าง
ได้เขากินกับตำบักหุ่งเลยอ่ะ
กินดิบๆเลยป่ะ
คือมันหาที่มาเทียบเลยอ่ะกินดิบกับส่วนหนึ่งไปเลยกินซุปเขามาปรุงอาหารจริงไงคือกินซุป
ผัดจะตอ
มูจากผักกระถินมั้ง
มูจากผัก
กับผักกระถินไง
ใบเกษตรผักเกษตรนะ
ผักกระถินใบเกษตรก็คือใบเกษตร
ผักเกษตรนะผักเกษตรอันนี้เป็นเม็ดมันไหม
บอกผิด ขอโทษท่านผู้ชมเลยครับ
เสร็จแล้ว
ไม่ต้องเอาเรื่องอยู่นะ
เออ
โอ้
โอเคครับผมตอนนี้เมนูเราก็ได้มาแล้วอึ่งร้าน้ำแดงของชายทิวนะครับผม
ที่แรกมันก็น่ากินอยู่หรอกแต่ว่าใส่น้ำราดน้ำแดงอย่างลงไปแต่ว่าไปตะกินเลย
แต่ว่าสำหรับผมมันเหมือนแบบแกงพะแนงอ่ะ
เดี๋ยวจะมาจะพอวิจารณ์นะไม่ยังกับอักมึงเลย
มมเลย
กินเลย
ข้ามอ่ะ
เย้
โอ้โหเคยเห็นมันโตกินเป็นตัวจริงๆโอ้ยจาดเลย
ว่าบอก
อ่ะกูเรื่องกำลังจะถามมาบอกเลยบ่
คือว่าเองนะ ล่างทางน้ำไม่เข้มหรอก
เอาแล้วกูรู้แล้วล่ะ ถ้าน้ำตาลบอกหลายได้มั้ย
หม่อมซุปงับแซ่บ
โอ้ยขนาดกินนะมันฉุนกันมาเลยกินอ่ะ เอายังแบบ
กูมันต้มไปแล้ว
โอ้ตัวหน่อยนะจ่าเด้อ มึงเป็นคนเอ็ดแท้
เออ ลืมน้ำจิ้มส่วนตัว
เอาน้ำตาลใส่กันใส่พริกผงเล็กหน่อย
บ่ละหน่อยละกินก็โอเคได้กินอ่ะเหมือนปลาแดกบองมากินอ่ะ
คือผักกระเทียมไง
แล้วกลัวไล่ท้องมันไม่อยากเอาไล่หลังมา
เรากลัวอึ่งนะครับ ครับแล้วมันก็กินครับเพื่อท่านผู้ชม
เนี่ย
เป็นไง ก็ดีนะ
สำหรับผมนะมันยังเข้มอึงอยู่แล้วก็ตอนแรกอ่ะกูคิดว่ามึงถอดตั้งแต่เครื่องก็มันก็ดีแล้วมันอาจจะเขาก็นี่แต่ว่าพอมึงใส่น้ำมันองุ่นแดงอ่ะมันเลี่ยนเป็นไปทั่วเลยอ่ะกินไม่ได้อ่ะ
แต่ครับพ่อแม่มึงเลย
เอาคือโม่ยังยืนห่างอยู่
นะแดง
อย่าง
มันเลี่ยนน้ำมัน
อย่างนึงก็ยังกูกินชีเกียมนี่เลย อร่อยอยู่แต่ก็รสชาตินะ เนี่ยแต่ว่าเขาก็กินถือมือถือขามันเนี่ยกินแบบพวกมันนี่แหม่มันโอ้ย
สำหรับกูนะ โอ้มันสตอแซ่บอึ่งอ่ะเค็มเกินไปกินยากสำหรับคนที่กินอึ่งว่าเป็นมันสิกินตนาการไปถึงกับแก่แต่ว่ากูกินเป็นไงมันกับปกติแต่ว่ามันเค็มเกินอ่ะ
อ๋อมึงกูก็กินแต่ว่าไม่ได้กินอึ่งอันนี้กินอึ่งไข่ไหมแล้วก็กินตะไคร้มัน ไม่ได้กินโตมันเลย
กินอึ่งไข่อยู่
ก็มักอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้มักแบบนี้
กินแต่ไข่ว่า
กินตะไคร้
เอาอึ่งนี้
ไม่ได้กินโต
โอ้มันก็ไปซื้อไข่ไม่เกี่ยวกินหรอก
ไข่เจียวอึ่ง
ไข่อึ่ง มันก็นี่แปลกมองนึงมองช็อตได้พัฒนาการในการช็อต
มันเป็นมาดูนะครับอึ้งอ่ะเอาไปเฮ็ดดีๆกินซะครับเสียดายเพราะว่านาปีนึงมันมีมากเทียนึงแหละ
โลละแพงน้ำ
แมนอ่ะจาน
กินได้ครับแต่ว่าตัวน้ำองุ่นแดงเวลาใส่เข้าไปเติมทีหลังมันแบบรสชาติแปลกๆอ่ะ
มัน
คือพ่อแมทกัน
มันพ่อแมทกันมันเป็นหอมกินองุ่นแล้วก็ผสมกับกินอ่ะปลาแดกอึ้งอ่ะ แล้วก็เจออึ้งเข้าไปเข้มอ่ะกับประมาณนี้ครับสำหรับก็กินผม
สำหรับฝั่งนี้ที่เขากลัวอื่นเขาก็แปลว่ากินไม่ได้
โอ้ไม่ก็ถึงก็ว่าถึงว่ากับกลัวเขาถึงว่าอันนั้นถ้ากันเนี้ยดีๆเนี่ยสมมติว่าสำหรับผมเนี่ย ตัดขาออกเนี่ยโอเคพอจะกินได้อยู่ ตัดขาออก
แต่ว่าที่กินไม่ได้อ่ะมันเลี่ยนมันเลี่ยนน้ำแดงโพดมันเลยอื่นไม่ได้
คือหาที่
อาจจะ
ก็คือเอาถ้าอึ้งกันเป็นแห้งถ้าเป็นปิ้งเนี่ยอันนี้ผมกินได้แต่ว่ากันมันผสมหน้าเรา
ถ้าทอดอ่ะ
มันชีดนะ
ก็เป็นต้มอ่ะ
อันนี้ไม่ได้โลกสวยหรอกแต่มันชีดไปสั้นๆเนี่ย
นะครับผมเป็นความคิดส่วนตัวของใครของมันนะครับอย่าเอาไปปนกันเด้อว่าคนมักแต่อย่าไปว่าคนมามักคนมามักแต่อย่าไปว่าคนมัก อย่าไปว่ากันตัวเดียวตัวเดียวนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คือกินได้สำหรับคนที่กินได้
ใช่
กินว่าได้สำหรับคนที่กินว่าได้
ถูกต้อง
ประมาณนั้นนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมรายการครัวอัปรีย์ของพวกเรานะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์ subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับผมขอบคุณที่ติดตามพวกเรานะครับขอบคุณที่ติดตามพวกเราจริงๆขอให้ติดตามพวกผมไปจนแก่เฒ่าเป็นปู่ย่าตายายนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายกับน้องหญิงผู้น่ารัก
โอ้ยสม
Go, yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey!